สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมกล้วยด่างค่ะ วันนี้เอากล้วยด่างมาอวดค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ด่าง มีด่างอยู่สามต้นนะคะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่ง ทีละต้นนี่ค่ะต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้ก้านแดงด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบใบก็มีสีแดงด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ นี่ ก้านแดงๆด้วยค่ะเพื่อน ขอบใบก็แดงค่ะ จะหันให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก้านแดง แป๊บหนึ่ง ส่วนต้นนี้ ต้นนี้แดงเยอะค่ะ แล้วก็ด่าง ขอบใบก็แดงนิดหน่อย แต่ ต้นเมื่อกี้แดงกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ก้านก็แดงน้อยกว่านะคะ แต่ขอบก็ขอบขอบใบก็แดงค่ะเนี่ยค่ะ แดงอยู่ค่ะ แป๊บนึง เนี่ยค่ะ ขอบแดงเหมือนกันค่ะ ขอบใบแดงๆเนี่ยค่ะ แต่แดงน้อย ค่ะ ค่ะ ออกใบใหม่อีกแล้วค่ะ ตัวนี้ต้นที่สอง ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ใบนี้ออกมาใหม่ มีเหลืองๆออกมาด้วยค่ะ รู้สึกว่าจะเหลืองนิดหน่อยนี่ค่ะ แต่ขอบใบไม่แดงนะคะต้นนี้ ขอบใบไม่แดงค่ะ นี่ค่ะ ด่างขาวๆนะคะ ขอบใบ โอ้ ขอบใบขาวค่ะต้นนี้ขอบใบขาวๆค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบใบขาว สองต้นนั้นขอบใบแดง แต่อันเนี้ยขอบใบขาว ต้นก็ไม่แดงค่ะ ต้นนี้ต้นไม่แดงนะคะ นี่ค่ะ เขียวเขียว เขียวใสๆ ส่วนต้นนี้ <laughs> ต้นนี้ยังหา มีแต่ฝุ่น ยังหาจุดด่างไม่เจอค่ะ มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลย ยังไม่ยอมด่างเลยค่ะ ไม่รู้ด่าง ด่างปลอมมั้งคะ <laughs> ไม่ยอมด่างให้เลย มีแต่ฝุ่นนะคะ เนี่ยไม่ใช่ด่าง ออกมาหลายใบแล้วไม่ยอมด่างสักทีค่ะ น่าจะไม่ยอมด่างให้แล้วค่ะตอนนี้ค่ะ ต้นใหญ่แล้ว ยังไม่ด่างเลยค่ะ ด่างอยู่แค่สามต้นเนี่ยแหละค่ะ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ